โลก Minecraft ก่อนที่จะเป็นแบบที่เราเห็นกันทุกวันนี้ ก่อนที่จะเต็มไปด้วย monster และซอมบี้มากมาย มันเคยเป็นโลกที่สงบสุขมาก่อน เหล่าชาวบ้านจะอาศัยร่วมอยู่กับพวกที่เขาเรียกกันว่า builder หรือว่าพวกนักสร้าง พวกนักสร้างเนี่ยจะคอยสร้างบ้านเรือนต่างๆ หรือแม้กระทั่งพีระมิดให้กับชาวบ้าน คอยปกป้องชาวบ้านจากแม่มด ซึ่งพวกแม่มดเนี่ยก็คือชาวบ้านปกติที่หมกมุ่นกับเรื่องเวทมนต์และโลกต่างมิติ แต่ในเหล่าบรรดานักสร้างทั้งหลายเนี่ยมันมีนักสร้างอยู่คนหนึ่งที่เชื่อในเรื่องของโลกต่างมิติ เช่นเดียวกับพวกแม่มดเขาจึงแอบทำการทดลองลับๆเพื่อไม่ให้คนอื่นรู้ ไม่เช่นนั้นเนี่ยคงโดนขับไล่เหมือนกับแม่มดแน่ๆ เขาพยายามทดลองซ้ำแล้วซ้ำเล่าผิดพลาดไปเป็นสิบๆหน แต่แล้วจนวันหนึ่งมันก็สำเร็จเขาสร้างประตูมิติได้ แต่ในช่วงแรกเนี่ยเขายังกลัวที่จะเข้าไปในมิตินั้นด้วยตัวเอง เพราะกลัวว่ามันจะไม่ปลอดภัย อาจเกิดผลเสียร้ายแรงต่อร่างกายของเขาเพราะผลจากการวาร์ปเขาจึงทดลองด้วยการส่งหมูสองตัวเข้าไปก่อน เขาจับพวกมันเข้าไปในประตูมิติ เพื่อทดลองการวาร์ปทว่าเรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เพราะว่าหมูสองตัวนั้นเนี่ยดันไปกินพืชชนิดหนึ่งในมิตินั้น และก็ได้เกิดเป็นสิ่งที่เรารู้จักกันทุกวันนี้ว่าซอมบี้ pigman หรือในเวอร์ชั่นปัจจุบันเนี่ยพวกเขาก็คือ piglin นั่นเอง เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ติดตามตอนต่อไป จากเปิดมิติเนเธอร์ได้สำเร็จ ณ ตอนนี้นักสร้างผู้กระหายความรู้ก็ได้เริ่มเดินออกสำรวจมิติที่เขาค้นพบ โดยที่ชาวเมืองในตอนนี้เนี่ยยังไม่มีใครรับรู้เลยว่ากำลังจะเกิดหายนะครั้งใหญ่ขึ้นกับหมู่บ้านหรือว่าโลกของพวกเขา ความกระหายใคร่รู้ของมนุษย์ในบางครั้งนำพามาซึ่งความก้าวหน้า และในบางครั้งก็นำพามาซึ่งหายนะ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยมันคือหายนะครั้งใหญ่ที่จะเปลี่ยนแปลงโลกนี้ไปตลอดกาลด้วยความไม่รู้ของเขาทำให้เขาได้ไปปลดผนึกของปีศาจต่างมิติออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจ แรงระเบิดครั้งใหญ่จากการปลดผนึกได้ส่งเสียงแห่งหายนะก้องกังวานไปทั่วหมู่บ้าน ณ ตอนนี้เนี่ยทุกคนได้รับรู้ถึงสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นแล้ว นักสร้างผู้กระหายในความรู้ไม่อาจรับความรู้สึกผิดครั้งนี้ได้ เขาเพียงอยากจะนำความจริงมาสู่หมู่บ้านเรื่องโลกต่างมิติ แต่ทว่าสิ่งที่เขานำพามากลับเป็นความตายที่อาจถึงขั้นสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ได้เลย ท่ามกลางความโกลาหลที่เกิดขึ้นมีสายตาคู่หนึ่งจับจ้อง เขาคือเด็กชายตัวน้อย ที่ภายหลังเนี่ยเราจะรู้จักเขาดีในชื่อสตีฟ ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อติดตามชมตอนต่อไป วิเทอร์ทำลายล้างทุกอย่างและสาปโลกทั้งใบให้ไม่มีทางกลับมาเป็นปกติในวันนั้นมันได้ช่วงชิงทุกอย่างของมนุษย์ไป และเช่นเดียวกับสตีฟเขาถูกพรากครอบครัวไปต่อหน้าต่อตา มันเป็นภาพที่โหดร้ายมากเกินกว่าเด็กชายคนหนึ่งจะรับไหว และสิ่งที่เขาทำได้เนี่ยมีเพียงแค่ต้องวิ่งหนีไปเท่านั้น แม้ท้ายที่สุดแล้ววิเทอร์จะถูกสังหารลง แต่โลกใบนี้เนี่ยไม่มีวันกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว ยามค่ำคืนจะมีแต่พวกอสูรกายออกมาเดินเพ่นพ่าน เพราะคำสาปจากวิเทอร์ วันเวลาผ่านไปหลายเดือน เหล่านักสร้างทั้งหลายนำความรู้เรื่องโลกต่างมิติมาใช้ เขาสร้างสิ่งที่เรียกว่า Stronghold ขึ้นมาเพื่อค้นคว้าและวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของโลกต่างมิติอย่างจริงจัง จนท้ายที่สุดเนี่ยเขาก็สามารถหาอีกมิติเจอจนได้ และมันก็ดูปลอดภัยมาก พวกเขาจึงตัดสินใจละทิ้งโลกใบเก่าที่ต้องคำสาปไปอยู่ณมิติใหม่ ที่ที่พวกเขาสร้างอารยธรรมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง และกินอาหารเป็นผลไม้ลึกลับที่หาได้จากมิตินั้นทว่าไม่มีใครรู้เลยว่าผลข้างเคียงของผลไม้นั้นเนี่ยมันจะเป็นยังไง วันเวลาผ่านไปนานหลายปี จากมนุษย์หน้าตาปกติ ก็กลับกลายเป็นเอนเดอร์แมน ในขณะที่สตีฟก็ยังคงใช้ชีวิตอยู่ที่โลกตามปกติ กับพรรคพวกของเขาที่ในตอนนี้เนี่ยเหลือเพียงไม่กี่คนแล้ว